สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเช่นเคยครับพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็ มานำเสนอแนวทางตัวเลขของพ่อชนินครับผมครับ กับ หมวยว่าหันครับพี่น้องเนาะพอกับ ชุดเต็มเข่าครับพี่น้องครับผมชุดเต็ม เข้าที่64นะครับผมครับ6446แล้วก็ เลขแต้มเข้าที่แต้ม0ครับผมเข้าล่าง ครับแล้วก็เลขแต้ม2ตัวกับ3ตัวกับมี ประกบกันขึ้น1 4ครับพี่น้องเนาะแล้วก็ที่สำคัญครับผม3ตัวตรงโต๊ดครับผม3ตัวตรงโต๊ดเข้าที่461ครับพี่น้อง เข้าที่461ดีใจกับพี่น้อง FC ได้ครับผมครับ เอาในคลิปนี้ครับพี่น้องเนาะตามกันต่อได้ครับผมลาวพัฒนาพ่อชนินงวดวันที่1พฤศจิกายนครับ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับพอครับนำเชียร์พารวยกับขอบพระคุณพ่อชนินเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังแนวทางลาวพัฒนากับพอกันเลยครับ พ่อครับ นำเชียร์พารวยสวัสดีพ่อชนินครับผม
สวัสดีครับนำเชียร์พารวย
ครับพ่อ ครับ งวดที่แล้ว เข้า ชุดเต็มนะพ่อเนาะ64เสียดาย63แล้วก็
ครับ
เลขแต้มครับผม3ตัว
ก็
ตรงโต๊ดครับ
ครับใช่ครับก็ไอ สองตัวมันจับไม่เข้านะครับ
ครับ
ครับมันพลาดไปมันพลาด64ไป แล้วก็ ไอ มันออกมาผิดตำแหน่งนะครับ
ครับ
มันก็มี <laughs> แต่ว่ามันผิดตำแหน่งไปหมดเลยนะครับ
461
ครับแต่มันก็ยังดีที่ว่ามันไปเข้าไอ้สามตัวโต๊ดนะครับ
ครับ
ครับก็ หวังว่า FC ก็คงจะได้นะครับเพราะว่า FC ก็น่าจะตามอยู่นะครับไอ้ 36ชุดเนี่ยครับ
ครับผม ครับ3 ตัวตรงโต๊ดครับผม
ครับ ครับมันก็เดินมายาวเหมือนกันนะไอ้สามมันถูกมาหลายงวดแล้วนะไอ้สามตัวนะครับ
ครับ
ครับมันเข้ามาหลายงวดแล้ว
งวดที่ไม่ได้ลงก็เข้าครับผมเข้า 1177ครับผมเลขออก
ก็ ครับ
อะไรนี่ครับ 771177นี่แหละครับผม
ครับ ครับใช่ครับที่ผมส่งไปช้านะ <laughs> ส่งไปช้าครับ
ใช่ใช่เข้ามาเชียร์อัดคลิปตั้งแต่เมื่อคืนนะครับผม พอดีเดินทางไปขอนแก่น
ครับ ไม่พอดีผมไปอ่านคอมเมนต์นะครับพอดีไปเจอว่า
อ๋อ
FC อยากจะได้36ชุดนะครับ
ครับ
ก็ ตอนนี้ไอ้3ตัวนี่มันกำลังเดินดีนะครับไอ้สูตรเนี่ยครับ
ครับผม
ครับเดี๋ยวผมก็จะให้สูตรนี้ไปก่อนนะครับไอ้ 36ชุดเนี่ยครับ
ครับ
ส่วนใน64ชุดที่ว่า ไม่เบิ้ลไม่หามมาแน่นอนนะครับไอ้นั่นก็ไว้ก่อนนะเพราะว่าช่วงนี้มันทั้งเบิ้ลทั้งหามนะครับมันมาบ่อยนะครับ
ครับ
ครับถ้าให้ไปแล้วมันก็โอกาสพลาดมันก็สูงนะครับ แต่สำหรับไอ้2ตัวเนี่ยถ้าจับตัวประกบมันก็จะถูกอยู่นะครับ64นะครับ46
ใช่ใช่ครับพ่อ
ครับแต่ว่ามันก็ปกติผมจะจับให้12ชุด ทีนี้มันเยอะไปนะครับ FC บอกเยอะไปผมก็เลยลดลงมาเหลืออยู่6ชุดนะครับ
ครับ
มันก็เลยกลายเป็นจับพลาดไปนะครับ
โอเคพ่อเอาว่ากันใหม่ครับผม
ครับ ครับ เดี๋ยว งวดนี้นะครับ
ครับพ่อ
ตัวเด่น0134ครับ
0134
ครับตัวประกบก็567
567
892ครับ
892
ครับ มันชนเด่นแล้วมันได้0กับ1นะครับ
ครับผม
ครับที่เนี่ยไอตัวประกบมันชนที่5 6 7แล้วก็9แต่ผมจะดึงมาแค่5 6 7นะครับ
ครับ
ครับมันก็จะมี05 06 07
05 06 07
15 16 17
15 16 17
ครับปกติผมจะทำแค่2สูตรชนกันชนเอาตัวเด่นนะครับทีนี้มันเลือกแล้วมันผิดอยู่เรื่อยนะครับ
ครับผม
ผมก็เลยทำไอ้อีกสูตรหนึ่งขึ้นมาชนเพื่อให้มันเหลือตัวเดียวนะครับ
ครับ
ครับสูตรที่3นี้ผมทำขึ้นมามันชนอยู่ที่1ครับผมจะเน้นไปที่เลข1นะครับงวดนี้
ครับพ่อ
ครับ ผมว่ารอดยากนะครับ1นะครับ <laughs>
หนึ่ง หนึ่งรอดยากอ๋อ
ครับ
15 16 17นี่แหละพ่อ
ครับใช่ครับ ผมจะเน้นให้อยู่15กับ16นะครับ
ครับผม
ครับ2ตัวนะครับทีนี้3ตัวนะครับ416
416
516
516
616
616
716
716
816
816
916ครับ
916
ครับทีนี้ไอ้3ตัวเนี่ยผมจะเน้นให้3ชุดนะครับ
ครับผม
ครับเพราะว่าหลักร้อยเนี่ยมันชอบมา3ตัวท้ายนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับ ผม
อืม
ครับผมก็จะเน้นไปที่716 816แล้วก็916ครับ
ครับ
ครับ แล้วก็แต้ม2ตัว2 3 4
2 3 4
5 7 9ครับ
5 7 9
ครับแต้ม3ตัวงวดที่แล้วหลุดนะครับ
ครับผม
งวดนี้ผมเอาแต้มที่มันเข้านะครับ สูตรที่เข้าก็2 3 4
2 3 4
5 6 7ครับ
5 6 7
ครับใช่ครับ
เนี่ยครับผมลองเบิ่ง ครับ แล้วก็ชุด3ตัวตรงโต๊ดครับผมเดี๋ยวจะแปะให้ไปด้วยกันเด้อครับพี่น้อง ครับ ยังไงหนึ่งก็ต้องมีเห็นใช่ไหมพ่อ
ผม ครับผม
ชน
มั่นใจครับเพราะว่าอีกสูตรหนึ่งมันได้1กับ2มันไปชนอยู่ที่1นะครับ
ครับ ครับ
ครับผมว่า1มาแน่นอนครับ
หนึ่งมาแน่นอนครับ
มัน ครับมันจะ1อะไรแค่นั้นแหละครับ
ครับพ่อ
ครับถ้ามันมา16ตัวที่เน้นไว้นี้
เต็มเต็ม
ครับผมคิดว่านะครับเพราะว่าหลักร้อยมันก็ยังไม่หลุดนะครับหลักร้อยก็เดินมาหลายงวดแล้วครับ
<laughs> ครับ ครับผม
ครับโอกาส ยังไงผมว่า สักวันนะครับโอกาสมันต้องเป็นของเรานะครับไอ้เลข6ชุดเนี่ยครับ
ครับผม
ครับมันต้องมีสักครั้งนะครับถ้ามันมานี่ก็ถอนทุนคืนหมดแล้วครับ
ครับใช่ใช่พ่อ
ครับ
เอาก้าวมาเชียร์ก็ ขอบพระคุณพ่อชนินเด้อครับพ่อ ครับจะรบกวนพ่อเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผม หนึ่งครับพี่น้องเนาะหลุดเลยครับผม พอมั่นใจใน ชุดนี้เพราะว่า ชนกันหลายสูตรครับ เอาลาวพัฒนาพ่อชนินครับพี่น้อง ออกหลังเลขรัฐบาลไทยเด้อครับผม1พฤศจิกายน เด่นบนล่าง 0 1 3 4 เน้นไปที่ 0 กับ 1 ครับพี่น้องเนาะ ตัวประกบ 5 6 7 8 9 2 ครับผม เน้น 5 6 7 นี่แหละครับพี่น้อง 2 ตัวบนกันล่างครับผม 0 5 0 6 0 7 1 5 1 6 1 7 ครับผม เน้น 15 กับ 16 ครับพี่น้อง ชุด 3 ตัว 4 1 5 4 1 6 เอาตัวที่ครับผม 4 1 6 5 1 6 6 1 6 7 1 6 8 1 6 9 1 6 ครับเน้นไปที่ 3 ตัวสุดท้ายครับพี่น้องเนาะ7 1 6 8 1 6 และ 9 1 6 เลขแต้ม 2 ตัวนะครับผม 2 3 4 5 7 9 ครับ แต้ม 3 ตัว 2 3 4 5 6 7 ครับพี่น้อง เอาพิจารณาเบิ้งครับผมครับท้ายคลิปนี้นำเชียร์พารวยกับขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีถูกหวยแล้วเงินไปน้ำกันครับพี่น้องเนาะลาวพัฒนา สองทุ่มครึ่ง 1 พฤศจิกายน 67 สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ